ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel MeloTwenty เช่นเคยนะคะ ก็ห่างหายกันไปนานมากๆเลยนะคะสำหรับการลงคลิปในช่องของเรานะคะ ก็ช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่เราค่อนข้างยุ่งนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปนะคะ ก็วันนี้ก็ว่างแล้วนะคะ ก็เลยมีโอกาสได้มาทำคลิปกันในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูแมตช์ที่เราเล่นนะคะ เป็นนอร์ตันนะคะ แล้วก็ เจอ hunter เป็นกาลาเทียนะคะ ซึ่งเรานะคะ เดินหา hunter ใน rank นะคะทุกคน ด้วยความที่เรายังจำจุดเกิดได้ไม่ครบทุก map นะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ย ยังมีไลฟ์วิ่งที่ไม่ค่อยดีนะคะ เดินหา hunter นะคะ ก็เลยกลายเป็นที่มาของคลิปนี้นะคะ ก็คือหลบรูปปั้นจู๊คกาลาเทียฉบับเดินหาฮันนะคะ ก็จริงๆเราก็คำเตือนไว้ตรงนี้เลยนะคะ ว่าจริงๆเนี่ยไม่ควรนะคะ คือเราไม่ควรจะไปเดินหา hunter นะคะ โดยเฉพาะใน rank นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปฝึกจำจุดเกิดกันนะคะ <laughs> บอกตัวเองด้วยนะคะยังจำไม่ได้เหมือนกัน โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวเกมกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ก็อยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเล่นเป็นนอร์ตันนะคะ แล้วก็อยู่ใน map โรงงานผลิตอาวุธนะคะ เราเกิดบริเวณแถวแถวกระสอบนะคะ แล้วก็ <laughs> เดินหา hunter นะคะ บริเวณ บังเกอร์เนอะ โอเคค่ะ ก็หัวใจดังเนอะเป็นกาลาเทีย แล้วก็หลบรูปปั้นไปก่อนนะคะ ชุดแรกนะคะ <laughs> เดินหาฮันก็มานะคะ ในแรงแล้วก็พับไม้ผิดด้านด้วยนะคะ แต่ว่าใช้อนุภาคของรูปปั้นนะคะ ดันตัวเองไปนะคะ วางแม่เหล็กไปก่อนหนึ่งอันนะคะ แล้วก็เข้าบริเวณโรงงานไปเจอเมอร์เซนด้วยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ สปินหน้าต่างออกไปก่อนนะคะ ก็คือเจอไวมากนะคะ เพราะเราเดินหาฮันนะคะทุกคน โอเค หลบรูปปั้นไปก่อนนะคะ แล้วเราก็กำลังจะไปเล่นตรงบริเวณ บังเกอร์นะคะ สังเกตได้นะคะ ว่าเราก็ยังคงไม่มองหลังอยู่ดีนะคะ ทุกคน อันนี้หลบรูปปั้นแล้วนะคะ แต่ว่าโดนตีดักไม้นะคะ โอเคค่ะ ก็เล่นกันอยู่บริเวณบังเกอร์นะคะ โอเคค่ะ รูปปั้นมาช็อตนี้ไม่โดนนะคะ เกือบโดนนะคะ พับไม้กั้นทางไปก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ blink มาแล้วนะคะ แต่ว่าเราตอนเล่นเราไม่รู้เนอะว่า blink มาแล้ว โอเค เราปาแม่เหล็กไปก่อนหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ hunter ก็ไม่เดินมาค่ะ ตะกี้เหมือนจะ blink นะคะช็อตตะกี้แล้วก็มาเหยียบแม่เหล็กเรานะคะ ช็อตนี้เราทำได้ไม่ดีเลยนะคะ ช็อตนี้ควรจะผลักนะคะ แล้วก็เทอร์เลอร์แจก skill hunter ด้วยนะคะทุกคน โอเคช็อตตะกี้เราไม่ควรจะไป เปลี่ยนแม่เหล็กให้เป็นดูดนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ระยะ stun เนี่ยมันน้อยมาก คือมันจะ stun ไม่นานนะคะ คือตะกี้ถ้าเราผลักออกไปเนี่ยมันน่าจะดีกว่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลักออกไปเขาก็จะไปชนกำแพงอยู่ดี ซึ่งตัวกำแพงเนี่ยก็ จะมีทำให้เรามีระยะห่างด้วยนะคะแล้ว hunter ก็จะ stun จากการ ชนกำแพงด้วยนะคะ ถือว่าการจูไม้แรกของเราเนี่ยล้มค่อนข้างไวทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็ hunter ไม่จ่าย skill ด้วยนะคะ ก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะคะสำหรับไม้แรก โอเคค่ะ ก็เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆนะคะ ก็มี Mercenary ลูก้านะคะ แล้วก็จิตรกรนะคะ แล้วเมอร์เซนก็มาแล้วนะคะ หลบรูปปั้นไปอย่างสวยงามนะคะ โอเคไม่โดนเลยนะคะโอ้ skill การช่วยนะคะ แล้วก็เสียแผลไป50นะคะถือว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับการช่วยกับกาลาเทียเนอะแล้วเราก็จะปาแม่เหล็กไปแต่ว่า hunter โลบไปเอา2แผลเมอร์เซนนะคะทำให้เราเนี่ย sprint หน้าต่างแล้วก็มีระยะมากขึ้นนะคะ เหมือนเมอร์เซนน่าจะจ่าย dash ออกไป1อันนะคะแล้วตอนนี้เราก็ พยายามมองหลังนะคะ แล้วตอนนี้ไฟมันก็งงๆนะคะในมุมมองของเรา <laughs> อันนี้เราผลักออกไปนะคะซึ่ง hunter stun เนอะ โอเค hunter เหมือนจะ blink นะอันนี้ช็อตนี้เราเริ่มรู้แล้ว hunter จะ blink นะคะเราก็พยายามนั่นไปนะช็อตนี้ <laughs> ช็อตนี้ไม่โดนได้ไงเรางงเหมือนกันนะ โอเคค่ะก็เล่นกันอยู่ตรงบังเกอร์เนอะเพราะว่าเราอ่ะไม่แบบเวลา juke เราชอบไม่ได้นับเครื่องนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ไม่อยากไปโซนเครื่องเพื่อนนะคะ ปาแม่เหล็กไปก่อน1อันนะคะแล้วก็ผลักออกไปนะคะช็อตนี้ถือว่าโอเคแหละเพราะว่าผลักออกไปเนี่ยมีระยะแล้ว hunter ก็ stun ด้วยมีหลบรูปปั้นหลบรูปปั้นนะคะ skill ไม่ปลดนะเลยนิดนึง skill จะปลดแล้วนะคะ อันนี้หลบรูปปั้นมานะคะช็อตนี้นะคะ มี sprint เนอะ hunter ก็เลยตีไม่โดนนะคะแล้วก็เล่นอยู่ตรงนี้แหละค่ะ <laughs> วนไปวนมาไม้ก็ไม่มีแล้วนะคะ โอเค ช็อตนี้ hunter ตีว่าวนะคะทุกคนแล้วเมอร์เซนก็ถอดอยู่ตรงนี้เลยนะคะตรงข้างๆเก้าอี้ที่เรานั่งนะคะแล้วก็เหมือน hunter น่าจะเปลี่ยนไปเอาเมอร์เซนนะคะ ก็เลยทำให้เรามีระยะมากขึ้นนะคะด้วยเลือด75นะคะเลือด75แต่ว่า hunter เปลี่ยนเป้านะคะทุกคน <laughs> ส่วนหนึ่งด้วยความที่ skill มันยังไม่ปลดด้วยแหละค่ะมันเลยแบบ ด้วยความที่ตรงเนี้ยมันก็เป็นจุดที่แบบมีหน้าต่างค่อนข้างเยอะเนอะแล้วแบบ skill มันยังไม่ปลดด้วยมันก็เลยทำให้เราสามารถแบบ หลบลูกปั้นแล้วก็เว้นระยะห่างได้อะไรอย่างนี้เมอร์เซน เจ็บ ล้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเลือดรีอยู่เนอะแล้วก็ใช้ปอกแขนไปหมดแล้วนะคะโอเคตอนนี้เหลือเครื่องผ่าน1เครื่องนะคะ โอเคค่ะด้วยตอนนี้นะคะเราเลือด75เนอะคือ แนะนำตรงนี้เลยละกันว่าถ้าสมมติเราเลือด75กับกาลาเทียเนี่ยจริงๆเราไม่ควรเข้าเครื่องนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยคือด้วยความที่สมมติเขาปักมาเนี่ย เราก็จะสามารถล้มได้อ้าวเครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้วค่ะทุกคน โอเคกลับมาพูดประเด็นเดิมก่อนก็คือ เราจะบอกว่าถ้าเลือด75ด้วยความที่เรานั่งประเฟสหนึ่งด้วยเนี่ยจริงๆก็อาจจะยังไม่ควรเข้าเครื่องเท่าไหร่นะคะด้วยความที่ถ้าสมมติว่าเขาปักรูปปั้นมาแล้วเนี่ยเราไปล้มเนี่ยมันจะกลายเป็นการล้มโซนเครื่องไปโดยปริยายแล้วก็ด้วยความที่เรานั่งประเฟสหนึ่งด้วยเนี่ยมันก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะคะที่เราไปล้มโซนเครื่องแล้วก็ทำให้แบบ phase ใกล้จะ phase สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะก็ hunter จ่าย blink เก็บงานลูก้าไปนะคะแล้วเราก็เปิดประตูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ประตูอีกฝั่งนึงก็เปิดได้60แล้วนะคะแล้วก็เราก็ออกกับ Panther นะคะ โอเคอันนี้พยายามยื้อเวลานะคะเพราะยังไง hunter ก็ไม่น่าสแปมรูปปั้นมาจนเราล้มอยู่แล้วแล้วก็ด้วยความเขาเพิ่งจ่าย blink ไปเนี่ยมันเก็บงานเราไม่ได้อยู่แล้วก็เป็นเกมชนะไปนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันอีกรอบนึงในมุมมองของ hunter กันบ้างนะคะ ก็กาลาเทียเกิดบริเวณบังเกอร์นะคะแล้วจุดแรกที่เขาเดินไปหาเนี่ยคือเขาเดินไปแบบรู้จุดเกิดเลยนะจำจุดเกิดได้เลยนะคะ แล้วก็ <laughs> เราก็เดินมาหา hunter นะคะ ก็คือแบบ hunter ไม่ต้องเสียเวลาหาเลยนะคะ ซึ่งจริงๆไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่ามันเจอไวอ่ะ มันไม่ค่อยดีอะค่ะ โอเค พับไม้ผิดด้านด้วยนะคะช็อตนี้คือสาธุบุญนะคะ ห้อยพระอะไรมาไม่รู้นะคะ ใช้ลูกปั้นดันไปช็อตนี้นะคะ แล้วก็ เหยียบแม่เหล็กไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ช็อตนี้นะคะ ก็เราจะ sprint หน้าต่างไปเนอะ โอเคค่ะ ก็ไล่กันอยู่บริเวณนี้นะคะ ก็กลับมาที่เก่าที่เดิมที่เราเจอกันนะคะ คือส่วนหนึ่งแล้วเราพยายามเล่นตรงบริเวณนี้เพราะว่าด้วยความที่เวลาจู๊กเนี่ยเราจะค่ะโดนตีดักไม้ไปนะคะช็อตนี้ คือด้วยความที่เวลาเราจู๊กเนี่ยเราจะไม่ค่อย ต้องเป็นสิ่งที่พัฒนาต่อไปนะคะ คือเราต้องพยายามดูได้ว่าเครื่องเพื่อนอยู่ตรงไหนบ้างเนอะซึ่งแบบ เราไม่ค่อยมี skill ด้านนี้นะ เราก็เลยแบบ พยายามเล่นตรงที่แบบ มันไม่โซนแน่ๆอะไรอย่างนี้ อันนี้จ่ายแม่เหล็กแบบโลกมาก อันนี้ hunter เหมือนจะ blink เนอะแต่ว่าตัดสินใจไม่ blink หรือไม่ก็ blink ไม่ติด ในช็อตเนี้ยอย่างที่เราบอกไปนะคะ ควรผลักเนื้อเนี่ยระยะ stun มันน้อยมากอะ คือดูดมาแล้วมัน stun น้อยแล้วแบบ ไม่มีระยะห่างด้วยมันทำให้ระยะห่างเราแบบใกล้ขึ้นนะมันก็ไม่ดีนะคะช็อตนี้ อันนี้แบบได้เครื่องประดับของ ลูกแก้ว rank ของซีซั่น20ด้วยนะคะ ซึ่งสวยงาม แต่จริงๆไอ้เครื่องประดับอันนี้เป็นเอฟเฟกต์แค่ตอนอุ้มนะคะ มันไม่มีเอฟเฟกต์พวกรูปปั้นหรือว่าอะไรเนอะ โอเคก็กระเทียพังไม้ไปก่อนนะคะ โอเคก็ปักมาโซนเครื่องของจิตรกรนะคะ แล้วก็เหมือนปักแช่ไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าจะได้ชะลอการถอดรหัสนะคะ แล้วก็เมอร์เซนก็ถอดรหัสอยู่ข้างๆตรงนี้เลยนะคะ แต่ต้องขอยอมรับเลยว่า skill การดึงเมอร์เซนคือนิ่งมากๆเลยนะคะ เป็นเรานี่ เขาโซนโหดอยู่นะคะ การวางรูปปั้นอะไรเงี้ย ก็เสียแผลไปแค่50นะ ซึ่งดี โอเคตอนนี้เนี่ยกาลาเทียโลภจะมาเอาแผลเมอร์เซนนะคะ แล้วเมอร์เซนก็จ่าย dash ไปทำให้เราเนี่ยมีระยะเนอะแบบเก็บงาน phase 2ไม่ได้อะค่ะ มันเลยทำให้แบบนานเนอะ ใช่ โอเคช็อตตรงนี้เราก็งงๆไฟ hunter นิดนึงนะคะ hunter ก็งงๆเราเหมือนกันว่าเราวิ่งไปทางไหนเราก็งงไฟ hunter เหมือนกันนะคะ ค่ะช็อตนี้ก็ stun ไปนะคะ แต่ว่า stun ไม่นานเท่าไหร่นะคะ ช็อตนี้เกือบโดนแต่ไม่โดนนะคะ จริงๆอ้อมมาตีก็เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าไม้ตรงนี้มันแบบ ระยะมันค่อนข้างสั้นนะคะ โอเคค่ะ ก็หลบรูปปั้นช็อตนี้ไปนะคะ แล้วก็ ค่ะ อยู่ตรงแถวๆนี้นะคะ ก็เล่นกันอยู่บริเวณบังเกอร์นะคะ แล้วก็ผลักไปนะคะ stun เล็กน้อยนะคะ กลายเป็นเนี่ยพอโลไปเอาแผลเมอร์เซนแล้วเอาไม่ได้อะค่ะ คือไม่ได้แผลเมอร์เซนด้วยแล้วเราก็มีระยะเล่นทำให้ มันนานนะคะแบบปิดงานเฟส2ไม่ได้จนกระทั่งเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วนะคะ โอเคเรา blink ก็ไม่จ่ายด้วยนะคะแบบ ห่วง blink ไว้มันก็เลยแบบเก็บงานไม่ได้ค่ะ เนี่ยระยะนี้ตีว่าวอีกนะคะโอเคก็เลยเลือกที่จะมาเอาเครื่องแทนนะคะ ซึ่งเมอร์เซนก็จ่าย dash ออกไปนะคะ ช็อตนี้เราก็มีระยะแล้วนะคะเขาก็เลยแบบ ตัดสินใจมาพังเครื่องเนอะเพราะว่าเราก็มีระยะแล้วเมอร์เซนก็มีระยะเหมือนกันก็คือแบบ hunter ก็คงเคว้งนิดนึงว่าจะไปเอาใครดีอะไรมานี้ โอเคค่ะตัดสินใจปักมาโซนเครื่องกลาง map นะคะที่มีลูก้ากับจิตรกรซึ่งเลือดเต็มอยู่นะคะ โอเคตอนนี้ก็ เมอร์เซนก็ค่อนข้างมาล่อซื้อนะคะ แล้วก็โดนไปนะคะ โอเคก็เครื่องกลาง map นะคะก็กำลังถอดรหัสกันอย่างเมามันนะคะ <laughs> มุงกันอยู่2ชีวิตนะคะ ค่ะก็ลูก้าก็ออกก่อนนะคะ เครื่องไกลพร้อมแล้วนะคะ โอเคพอ hunter เดินมาแถวเครื่องก็ตัดสินใจที่จะจุดเลยนะคะซึ่ง hunter ก็มีตาแดงด้วยนะคะ โอเคก็ไม้สุดท้ายเป็นลูก้านะคะก็เข้าใจได้นะคะเขาก็คง อยากเลือกตัวละครที่ item late game เนี่ย แบบ ไล่ง่ายที่สุดนะคะ โอเคนี่ขออภัยนะคะ ping เล็กน้อยนะคะ <laughs> จ่าย blink ไปช็อตนี้นะคะแล้วก็เก็บงานลูก้าไปนะคะ เปลี่ยนปิปเปอร์ก็คือแบบ plan ว่าไม่น่าจะอยากได้มากกว่านี้แล้วนะคะ โอเคค่ะก็ ปักไปโซนเรากับจิตรกรนะคะซึ่งก็ อยู่หน้าประตูแล้วนะคะก็ออกได้แน่นอนนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ แรงที่เราเอามาให้ทุกคนได้รับชมกันในวันนี้นะคะก็คือหลบรูปปั้นจู๊คกาลาเทียนะคะฉบับเดินหาฮันนะคะก็ในแรงด้วยนะคะก็ จริงๆก็ด้วย condition อะไรหลายๆอย่างนะคะทำให้เกมนี้มันชนะไปได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ย ก็ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการเดินหาฮันในแรงเนี่ยเป็นเรื่องที่ <laughs> ไม่แนะนำเลยนะคะมันทำให้เราต้องจู๊กนานขึ้นเนอะเพื่อการชนะอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะก็แมตช์นี้นะคะเราจุกไปทั้งหมด138วิด้วยกันนะคะก็ ทุกคนลองคิดง่ายๆนะคะว่าการที่เราเดินหาฮันเนี่ย กับการที่เราแอบหรือว่าการที่เราฉีกเนี่ยคือ การที่เราเดินหาฮันก็ทำให้เราเนี่ยต้องเหนื่อยจุกเพิ่มมากขึ้นนะคะเทียบกับการที่เราแอบหรือว่าการที่เราฉีกเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องจุกนะคะแล้วก็ไม่ต้องแบบมีความเสี่ยงนะคะคือก็ขอย้ำอีกครั้งว่าเดินหาฮันก็ไม่ใช่สิ่งที่แนะนำเท่าไหร่นะคะถ้าจำจุดเกิดได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกคนที่ติดตามชมคลิปของเราในวันนี้นะคะ ก็ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ช่อง MeloTwenty นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องจากลากันไปก่อนแล้วนะคะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ